อยากติดตามเรื่องราวของโพนี่ ต่อ EP 5 ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมติดตามให้ช่อง Carrie Channel ด้วยนะคะ อยากติดตามตอนต่อไปลืมติดตาม ถ้าใครอยากจะตอนต่อไป ไปดูได้ที่ ใครอยากดูก็ได้ดูนะคะ เดี๋ยวการ์ตูน EP การ์ตูนโพนี่ EP 5 ก็จะมาในพรุ่งนี้นะคะ ใครอยากดูอีก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปด้วยนะคะ บ๊ายบาย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ใครเคยสงสัยกันไหมคะ ว่าทำไมเราถึงต้องปิดคอมเมนต์ ก็คือ เขาบอกว่าถ้าเปิดคอมเมนต์เนี่ยจะมีคนคอมเมนต์ไม่ดีใช่ไหมคะส่วนคอมเมนต์ช่องของหนูก็ปิดคอมเมนต์ด้วยละค่ะ ถ้าใครอยากเปิดคอมเมนต์ก็ไม่รู้นะคะไปเปิดคอมเมนต์ยังไง คนที่ปิดคอมเมนต์เนี่ยไม่รู้ใครนะคะ ใครทำช่องอยู่ใหม่ ๆ ก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครทำช่องใหม่ ๆ ก็พัฒนาช่องขึ้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ love love ทุกคนเคยดูการ์ตูนพอนี่กันหรือเปล่า ถ้าเคยดูก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้รับคลิปด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย